ตัวอย่างนะคะจากรูปอนุภาคอนุภาคถูกแรงกระทำสามแรงคือ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม มีขนาด หนึ่ง สอง และ สาม นิวตันตามลำดับนะคะ จงคำนวณขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์นะคะนักเรียนแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะแรงลัพธ์เพิ่มเติมด้วยนะคะ แรงลัพธ์หรือเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ จากรูปโจทย์กำหนด เอฟ หนึ่ง นิวตัน เอฟ สอง สอง นิวตัน เอฟ สาม ก็ สาม นิวตัน นักเรียนจะพบว่า เอฟ หนึ่ง นะคะทำมุม สามสิบ องศากับแกน x มันไม่ได้อยู่ในระบบพิกัดฉากนักเรียนแตก เอฟ หนึ่ง เข้าสู่แกน x เป็น เอฟ หนึ่ง cos สามสิบ แตก เอฟ หนึ่ง ไปแกน y ก็จะได้ เอฟ หนึ่ง sin สามสิบ นะอันนี้ก็ตัดไปเพราะเราแตกไปแล้ว ต่อไปนักเรียนดู เอฟ สอง เอฟ สอง ทำมุม สามสิบ องศากับแกน y ตัวนี้นะคะนักเรียนก็แตก เอฟ สอง มาแกน x ก็จะได้ เอฟ สอง cos สามสิบ เพราะมันติดมุม แตก เอฟ สอง มาแกน x ก็จะได้ เอฟ สอง sin สามสิบ นะอันนี้ก็ตัดไปแตกไปแล้ว ต่อไปไปดู เอฟ สาม เอฟ สาม ทำมุม สามสิบ องศากับแกน y นักเรียนแตก เอฟ สาม มานี่ก็จะเป็นแตกมาแกน y ก็จะได้ เอฟ สาม cos สามสิบ ติดมุมนะคะ แตก เอฟ สาม ไปนี่ก็จะเป็น เอฟ สาม sin สามสิบ อันนี้แตกไปแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ต่อมาหน้าที่ของเราก็คือหา ผลรวมของแรงที่อยู่ในแกน x นักเรียนจะพบว่าแรงในแกน x มีทั้งหมด สาม แรง หนึ่ง สอง สอง ตัวนี้อยู่ที่เดียวกันเอามาบวกกัน แล้วก็ลบด้วยแรงตรงข้าม สาม แรงนี้ก็คือนักเรียนนำมาหาผลรวมของแรงในแกน x เพราะฉะนั้นจากสมการนี้นะคะ สอง ตัวนี้ทิศเดียวกัน นำมาบวกแล้วก็ลบด้วยแรงอยู่ตรงข้าม แทนค่าก็จะได้ผลรวมของแรงที่อยู่ในแกน x นั่นก็คือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งจุดหกสี่ นิวตัน เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนก็ต้องหาผลรวมของแรงที่อยู่ในแกน y นั่นก็คือแรงลัพธ์ที่อยู่ในแกน y หรือซิกมา f ห้อย y มีทั้งหมด สาม แรง คุณครูใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วยแรงอยู่ตรงข้ามทั้งหมดนะนี่คือแรงอยู่ในแกน y หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เข้าสู่สมการแทนค่าหาแรงลัพธ์ที่อยู่ในแกน y ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ซิกมา fy ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะคะ จากขนาดของแรงอยู่ในแกน x ก็คือนำมาวาดรูปก็คือผลรวมของแรงลัพธ์จะมีทิศไปทางด้านซ้ายมือ ผลรวมของแรงในแกน y ก็คือมีทิศลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นเรียนจะพบว่าแกน x และแกน y นะคะ fx และ fy มันตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาขนาดของแรงลัพธ์อีก เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ก็จะต้องอยู่ระหว่างแกน x และแกน y จำได้นะคะ เส้นนี้เส้นนี้ขนานกัน สอง เส้นนี้ก็ขนานกัน เพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมก็คือเวกเตอร์ลัพธ์ อ่าตอนนี้นักเรียนได้ทิศของเวกเตอร์ลัพธ์แล้วต่อมานักเรียนสามารถหาขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์ได้จากสูตรพีทาโกรัสนั่นก็คือสูตรนี้นะคะ แทนค่าไปก็จะได้ผลรวมของแรงลัพธ์ขนาดเท่ากับ หนึ่งจุดหกแปด นิวตัน นักเรียนสามารถหาทิศทางได้จากสูตร tan theta เท่ากับ เอฟ วาย ส่วน เอฟ เอ็กซ์ อ่ะ เมื่อกี้เราหามาแล้ว เอฟ วาย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ด เอฟ เอ็กซ์ มีขนาดเท่ากับ หนึ่งจุดหกสี่ เพราะฉะนั้น tan theta เท่ากับ ศูนย์จุดสองสาม ถ้านักเรียนมีตารางนักเรียนสามารถเปิดตารางได้นะคะว่า tan ของมุมอะไรมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสาม แต่ถ้าเราไม่มีตารางในการเปิดนักเรียนสามารถตอบให้อยู่ในรูปของ arc tan ได้ เพราะฉะนั้น theta ก็มีค่าเท่ากับ arc tan ศูนย์จุดสองสาม นั่นเอง อ่า นักเรียนลองทบทวนดูในกรณีการแตกแรงรวมแรงนะคะ ในบทแรกที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนยืนอยู่บนตาชั่ง ปรากฏว่าอ่านค่าได้ ห้าสิบหก กิโลกรัม สังเกตจากหน่วยเป็นกิโลกรัม แสดงว่าเป็นปริมาณ ปริมาณที่โจทย์บอกมาก็คือ อ่า มวลเป็นมวลเนาะ จงหาว่านักเรียนคนนี้น้ำหนักกี่นิวตัน โจทย์ถามหา W เท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยของนิวตัน จากความสัมพันธ์ระหว่าง อ่า น้ำหนักกับมวลก็มีสูตรคือ W เท่ากับ M คูณด้วย G นะคะ โจทย์ถามหา W W เป็นเวกเตอร์ มีทิศพุ่งลงนะคะ G ก็เหมือนกัน โจทย์บอกมวลมาก็คือ ห้าสิบหก G เราเพื่อความสะดวกเราใช้ สิบ นะคะ นักเรียนเรียนจับคูณกัน เพราะฉะนั้น W จะมีทิศพุ่งลงเข้าสู่ใจกลางของโลกคูณกันขนาดของ W คือน้ำหนักของชายคนนี้ก็คือ ห้าร้อยหกสิบ หน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไปก้อนหินหนัก ห้าพัน นิวตัน สังเกตจากหน่วยแสดงว่าโจทย์บอกปริมาณคือบอกเจ้า W หรือน้ำหนักมา จงหาก้อนหินมวลถามหามวลนะถามหา M แต่โจทย์ถามหาในหน่วยของกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนหน่วยทีหลังก่อนนะคะ ต่อมาจากความสัมพันธ์ของน้ำหนักกับมวลก็คือ W เท่ากับ M คูณด้วย G ตอนนี้นักเรียนก็แทนค่า W คือน้ำหนักโจทย์บอกมาเท่ากับ ห้าพัน นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหา M ก่อนนะ แทนค่า G เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้น M ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าพัน หารด้วย สิบ ดังนั้น M ก็คือขนาดของมวล มีขนาดมวลของก้อนหินจะมีขนาดเท่ากับ ห้าร้อย ในหน่วยของกิโลกรัม แต่โจทย์ต้องการให้เราอยู่ในหน่วยของกรัม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้เรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะมาใช้นะ เปลี่ยนหน่วยของ M เดิม M มีขนาดเท่ากับ ห้าร้อย หน่วยเป็นกิโลกรัม จำได้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็ไปดูในตารางอุปสรรค K คือคำอุปสรรคใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม สิบ ยกกำลังสาม ก็คือ สิบ คูณกัน สาม ครั้ง สิบ คูณกัน สาม ครั้งก็คือ หนึ่งพัน นะ ตอนนี้ก็จะอยู่ในหน่วยของ ของกรัม นักเรียนนำ ห้าร้อย คูณ หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับ ห้า แสนในหน่วยของกรัม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ดังนั้นก้อนหินหนัก ห้าพัน นิวตัน ก็จะมีขนาดเท่ากับ มวลเท่ากับ ห้าแสน ในหน่วยของกรัมนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างถัดไปนายดำนะคะ มีมวล แปดสิบ กิโลกรัม อันนี้คุณครูกำหนดให้เป็น เอ็ม หนึ่ง นางขาวมีมวลคุณครูกำหนดให้เป็น เอ็ม สอง นะคะ ทั้งสองยืนอยู่ห่างกันเป็นระยะนี้คือบอก R มา แต่โจทย์บอกมาในหน่วยของเซนติเมตร ตามเงื่อนไข R จะต้องมีหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นนะคุณครูก็จะเปลี่ยนหน่วยให้นะคะ จงหาแรงดึงดูดที่นายดำกระทำต่อนางขาว โจทย์ก็คือถามหา F F ก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวลทั้งสอง กำหนดให้ เอ็ม หนึ่ง คือมวลของนายดำ เอ็ม สอง คือมวลของนางขาว R โจทย์กำหนดมาคือ สี่สิบ เซนติเมตร ตัวเซนติ ตัว C คือเซนติ คือ สิบ ยกกำลังลบสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เปลี่ยนจากเซนติเมตรให้อยู่ในหน่วยเมตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาจากสูตรนะคะ สูตรที่เราใช้คำนวณหาแรงดึงดูดระหว่างมวล ระหว่างนายดำกระทำต่อนางขาวก็จะมีขนาดเท่ากับนางขาวกระทำต่อนายดำนะ ต่อไปนักเรียนก็ทำการ แทนค่านะคะ โจทย์ถามหา F นะคะ อ่า ต่อไปนักเรียนก็แทนค่าก็จะได้คำตอบ อ่า F นะ G G โจทย์กำหนดมา G คือค่าความโน้มถ่วงสากลนะคะ นักเรียน G จะมีค่าอยู่ประมาณ G มีค่าประมาณ เดี๋ยวนะคะ เปิดดูแป๊บ G มีค่า หกจุดหกเจ็ดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ดนะคะ หกจุดหกเจ็ดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ดนะคะ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ สี่สิบ แปดสิบ นะคะ เอ็ม สอง ก็คือ เอ็ม หนึ่ง แปดสิบ นะคะ เอ็ม สอง ก็คือ สี่สิบ นะคะ ต่อไปนักเรียนดู อาร์ สอง อาร์ สอง เมื่อกี้เราเปลี่ยนหน่วยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ